สวัสดีค่ะ ชื่อไข่นภาฟ้องนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ มาสะสมบุญที่วัด ภาวนา Kowloon นะคะ ก็ปัจจุบันก็ยังวัดพระธรรมกาย Kowloon นะคะ ก็สะสมบุญมา 10 กว่าปีได้ค่ะ แล้วก็ได้มาเป็นจิตอาสาสมัครที่นี่ ทำไมถึงต้องมาเป็นจิตอาสา เพราะว่าการที่ เราได้ศึกษาธรรมะ วิชาธรรมกายใช่ไหมคะ ก็ทำให้เรา มีจิตใจที่สงบ ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีขึ้น สำหรับครอบครัวนะคะ สำหรับตัวไข่นภาเองนะคะว่าบุญกฐินเนี่ยเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่าครูบาอาจารย์เราได้บอกกล่าวเรามาเลยว่า บุญกฐินเนี่ย เป็นบุญที่วิเศษ สุดแล้วของบุญนั้นๆนะคะ
แต่บุญเกี่ยวกับเรื่องกฐินนี่ จะคิดด้วยตัวเองเนี่ยมีกุศลศรัทธาด้วยตัวเอง สอนตัวเองได้บอกตัวเองได้ ชักชวนตัวเองได้เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความคิด พูดและก็ทำด้วยตัวเองกำลังบุญนี้จะแรงกล้ามาก จะไปชวนคนอื่นก็ทำด้วย จะมีบุญที่จะเป็นผู้นำ มี พวกพ้องบริวาร ที่เราชวนมานั้นก็ตามกำลังบุญที่ชวนมา ถ้ามาด้วยความปิติยินดี ปลื้มใจดีใจบุญก็ได้ เต็มที่ ถ้าถวายวัตถุทานไทยธรรมโดยจตุปัจจัย ก็จะมีทรัพย์ เป็นตามกำลังแห่งบุญ แต่ประธานก็จะได้เป็นผู้นำ ของชุมชน ตามกำลังแห่งบุญ เช่นถ้าเทียบสมัยนี้กับ กำลังบุญส่งเป็นอบต.บ้าง เป็นผู้ว่าบ้าง เป็นปลัดกระทรวง เป็นรัฐมนตรี เป็นนายกอะไรต่างๆเหล่านี้ ตามกำลังแห่งบุญ ในแต่ละยุคสมัย บุญที่เกิด มาเป็นผู้นำชวนคนทำความดี จะมีพรรคมีพวกมีบริวาร สมบัติเกิดขึ้น เพื่อนๆก็จะพลอยเป็นเศรษฐี ไปตามกำลังแห่งบุญ ในเทวโลกก็จะมีบริวารมาก มีทิพยสมบัติมาก คือเป็นเทวดาที่ มีบุญหนักสักใหญ่อย่างนั้นแหละ ไปไหนก็จะได้รับความเคารพเลื่อมใส หลีกทางให้ บุญที่เป็นผู้นำที่คิดโดยตัวเอง ก็สั่งสมบุญกันไปอย่างนี้ แม้ทรัพย์ก็จะหามาได้ด้วยความยากลำบาก หรือกว่าจะตั้งกองกฐินขึ้นมาได้มันก็ไม่ใช่ง่าย
แล้วก็ไข่นภาก็เชื่อในบุญนั้นค่ะว่าการที่เราทำบุญใหญ่หนึ่งครั้งในชีวิตมันทำให้เราพลิกชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับไข่นภาทุกวันจากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ สามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง ด้วยฤทธิ์ของบุญ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเป็นบุญกฐินที่ซื้อวัดนะคะ ก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายจริงๆคือ30,000 เหรียญ จากที่ไม่มีอะไรเลย ชีวิตกำลัง ตกสุดมากเลย <laughs> ตกสุดๆเลยคือต้องเลี้ยงลูกถึง2 คนนะคะก็จากนั้นมาก็ไม่ได้คิดเลยนะคะว่าเราจะเอาค่าเทอมที่ไหน เราจะเลี้ยงลูกยังไง แต่สุดท้ายแล้วบุญนี่พลิกชีวิตเราค่ะ พลิกชีวิตจริงๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาทำบุญนี้ค่ะ ปลื้มบอกจริงๆนะคะว่าปลื้มจงบางครั้งเนี่ยก็อธิบายไม่ถูกนะว่าความปลื้มมันเป็นยังไงแต่ ปลื้มสุดๆค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคน ทั่วโลกนะคะ ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ออกไปก็อยากจะให้ทุกคนนะทำบุญกฐินทำให้มันสุดๆทำให้มันสุดใจ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนทั่วโลกนะคะ ทั้งคนไทย คนท้องถิ่น คนฮ่องกงท้องถิ่นนะคะแล้วก็ทุกคนลูกพระธรรมทั่วโลกนะคะเราร่วมใจร่วมพลังรวม ช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนาด้วยการถวายบุญกฐินในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านทั่วโลกนะคะ